Morning ค่ะทุกคนแล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ วันนี้ใบตั้งใจตื่นเช้ามากเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์เจ้าออ ไปดูกันค่ะ
ของขวัญชิ้นแรกของเจ้าออที่จะเปิดในวันคริสต์มาส เอากล่องไหนดีนะอ้อเอากล่องนี้ก่อนเลยแล้วกัน เอลซ่าสุดสวย
ได้มาแล้วค่ะทุกคนนี่เลยกล่องเอลซ่าเดี๋ยวเราให้เจ้าออเนี่ยเปิดกล่องนี้ก่อนเลยเป็นกล่องแรกนะคะ ปกติบ้านใบอ่ะจะเปิดหลังทานอาหารเย็นเสร็จแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเซอร์ไพรส์เจ้าออด้วยกันให้เปิดก่อนเลยกล่องแรก
มาแล้วเดี๋ยวเราไปปลุกตัวเล็กกันค่ะทุกคน นางยังนอนหลับอยู่เลยดูดิ ตื่นมาคงตกใจดีใจแน่ๆ แล้วดูสภาพคนขี้เศร้านะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น
เอาค่ะ เอาค่ะ คนสวย Merry Christmas ค่ะตัวเล็ก
อืม
อ๋อ God jul เอาค่ะดูซิอะไรนะ ได้เวลาเปิดของขวัญ <laughs> Merry Christmas ค่ะ <laughs>
พอบอกให้ดูของขวัญรีบลุกใหญ่เลยอะ <laughs> มีมากอดด้วยน่ารัก ของขวัญชิ้นแรกของยายออนในวันคริสต์มาสจะเป็นอะไรนะ ไปรอลุ้นกัน
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
พี่ลาถ่ายรูปเอลซ่า
อ้าวดีใจ
ดูนางดิดีใจใหญ่เลยอะอ๋อชอบแบบนี้หม่ามาก็ดีใจค่ะ ตั้งใจซื้อให้เลยนะเนี่ยกะว่าไปให้ออเก็บภาพบรรยากาศในวันคริสต์มาสของเรา
อืมยิ้มกรุมกริ่มยิ้มกรุมกริ่ม ออกได้ไหมคะ ออกได้ไหมคะลูก
อ้าวชอบไหมคะ
นี่ลูก ถ่ายเป็นบา ว้าวสวยจัง
สรุปของขวัญชิ้นแรกของยายออในวันคริสต์มาสก็คือกล้องดิจิตอลเอลซ่าค่ะทุกคนดูน่ารักไหม เขาสร้างมาเพื่อให้เด็กไว้ใช้ถ่ายโดยเฉพาะเลยนะ
Merry Christmas กุลูน
<laughs> น่ารักจังค่ะ
สรุปเจ้าออก็ชอบของขวัญชิ้นนี้มากๆค่ะ ดูนางถ่ายทั่วบ้านไปเลย ในส่วนของของขวัญคริสต์มาสชิ้นอื่นๆจะเป็นอะไร เดี๋ยวยังไงพี่ใบถ่ายลงให้ดูนะ